โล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 อันต่อ test one อันต่อ test one โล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  อันนี้ดีไหม อันนี้เวอร์ชันอะไรวะ เดี๋ยวเรามาดูเวอร์ชันก่อน อืม เซิร์ฟมันอยู่นี่ โอเคเข้า อยากให้ได้คำมันกับผู้สาวและผู้สาวลาย กำลังเข้า world ของ KTP gamer เมื่อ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  โอเคเออ what ไง เค ที พี เอ้ยเอ้ย แม่งเอ้ย เป็นเกย์เปล่าเนี่ยฮะ ไอ้เจ้า เค ที พี เป็นเกย์เปล่าวะ เฮ้ยมันเป็นเกย์เปล่าวะมันใช้ skin ผู้หญิงมันเกย์เลย เฮ้ยมันเป็นเกย์เปล่าวะ เป็นเกย์นี่กูเพนเลย หวัดดีหวัดดีโอชาแนล กี่คนวะ หนึ่งคน Holy shit กด แบบ แบบแบบแบบดินหมด ชุดเกาะเราไปชุดเกาะทองแล้วชุดเกาะเหล็กหาย ฮะ อะไร ตีตัวทำไม อะไร โอ้ โอ้ ฟิว KTP gamer โอ้ยแหลก หลุดแน่ อ๋อ ไอ้นี่มาไง เออเกมหลุดแน่เลย หลุด นั่นไง เข้าใหม่แป๊บ สวัสดีคนดูสองท่านด้วยนะฮะ ตอนนี้กำลังเข้าเซิร์ฟเจ้า KTP gamer จำได้ จี จี เค Gamer ที วี อ่ะ เอ๊ะ What? โอ้ยเอาเอาคือไปเอาคือไปเอาไปเลยเอาไปเลย โอเค โอ้ ได้ pickaxe silk touch ใช่ไหมอืม fortune เช็ด อืม ก็ฉันจะในรัน กันที่เราไป เรา ต้องการ เล เวล หนึ่ง เล่นเกม อาร์ โอ วี ป่ะ อาร์ โอ วี เหรอ ไม่ได้เล่นนะ เคยเล่นนะ แต่ไม่ได้เล่นแล้วช่วงเนี้ย เพราะอีกอย่าง เพราะว่าอะไรนั่นเหรอ <laughs> อย่างแรก จะเปิดเทอม เราขอแอด ให้ไม้ได้ไหม ขอ เราขอ อะไรนะ เราขอแอดให้ไม้ อีอีอะไรวะ ฉันควรความเมตตา ฉันคือโกตา ฉันคือตัวแทนของทุกคน It's time on me อ๋อ อ๋ออ๋อ เล เออเออ เล เออเออ What for more than you Oh shit Oh shit ฉันจะไม่ปล่อยสงครามนี้หรือ What for more than you แอดมิน แอดมิน แอดมินเฮียอะไรก็แอดมิน แต่มันแต่มันกาก็ยังมาโทษแอดมิน ใช่ปะ เดี๋ยวเก็บอาหารแป๊บ เตรียมเสบียงให้พอ แป๊บ กูไม่รู้ว่ามึงคือ จี จี เค นะ อะไร ไงกาย ตุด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  แชร์เดบแชร์เดบแชร์เดบ ถอยเต้ แชร์เดบ แชร์เดบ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 แล้วก็แฟบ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  โอเคแล้วก็แชร์เดบแชร์เดบ เราขอเป็นแอด ได้ปะ แอดยังไงวะ อันนี้ไม่รู้จริงๆนะ เอากางเกงมา รองเท้ามา เรามีผู้ติดตามหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วนะ อ๋อ แต่ทำไมตูมีแค่ สี่สิบ สี่สิบเท่าไหร่วะสี่สิบสามดิเออสี่สิบสาม ทำไมตูถึงมีสี่สิบสามคน ไม่ใช่โว้ย โอเคเดี๋ยวเอาขนมปังให้ไอ้เจ้า เค ที พี เอาไป เอ้ยโปเตโต้เอ้ย กินได้เปล่าวะ ไม่อาจจะได้นะปลูกได้ไหม ปลูกไม่ได้ งั้นก็ต้องกินใช่ไหม อีอีอีอะไร อีอีแล้วก็ต้องมีคุคิอีอี เฮ้ย เดี๋ยวไป creeper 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 tower ของไอ้เจ้า เค ที พี ก่อนเอ้ย บ้านเห็ด อยากเล่นด้วยจุง ก็ไม่รู้สิแนะ ลูกธนูมีไหมเนี่ย โอเค เปิดหน้า เปิดหน้า ปึ๊บ ฮัลโหล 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 อันนี้ใส่ชุดนอนอยู่นะ พอใจยัง พอใจยัง จะปิดแล้วนะ จะปิดกล้องแล้วนะ ปิดละ แท้ เอาจะ เออ โอเค ปิดเพื่อ โอ้ย
เออเป็นอะไร เป็นอะไร
กินโปเตโต้เอ้ย กินได้ อันน่าเพิ่งรู้นะเนี่ย ไปนะนก โอเคไป ตื้อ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  ตื้อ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 โอ้ย ตื้อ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 กี่คนเอ่ยสองคน โอ้ยแหลกแหลก โอ้ยแหลก
ก็น่ามาไป
ตอนนี้น้องมานะฮะ ต้องเจอปราสาทนี่แล้วเหรอ เออมันเจอตั้งแต่เมื่อวานแล้วไม่ใช่เหรอ อุโซ ดูมัทริก ใครไวใครได้ใครได้ใครไว ถ้ารับได้ก็เอาไปเลย ไว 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 ตื้อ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  ในกล่องมีอะไรไหมไม่มีอีกโอ้มันเอาไปหมดเลยฮะ อาชือขวาร้ายซ้ายดี ไหน โอ้ดิเชิด โร <laughs> เอ้ย เปี้ยง เฮชย ลันโว้ยลัน
บนว้า
โอ้ย เจอเนื้อเน่าตบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหม ชรับชรับ
กุ้ง ว้า
หมายของเราอยู่ที่จะจะจะโอ้ชั่วท่าว้าว ว้าว โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยอาชีวิตกินวันนี้มันนี่โอ้ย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 
เอ
What the
อะอะ
ตืดอายุสิบสองอยู่ปหกทับสองโรงเรียนวัด บุญ อะไรวะ โอ๊ย หืมอะไร อะไร ทักทายคนดูดิทักทายคนดู ทักทายคนดูทำไงสวัสดีครับเร็ว สวัสดีครับคนดูเร็ว พูดได้สวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ
ผมมิกกี้
อยู่ไม่กี้
เออ
เฮ้ยฝนตก
โอเค
กระบองขบอน เขาโกกระบอง
กลับบ้านเลยเร็ว เราจะไม่ไปนรกเตอเตอ
ฮ่าฮ่า
โอ้สามคนแล้วอ่ะสองคน
What?
กดติดตามหรือยัง ครับช่องผมอ่ะ
เฮ้ยงามงามงาม
ผมกดแล้วนะ
ไม่งาม
ช่องอะไรนะ
ไม่
Trap Trap เดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์ไอ้นั่นที่มันบอกว่าให้กดซับอ่ะ
เฮ้ยตรงไม้ กระเบล เฮ้ย
ช่องอะไรอ่ะบอกหมอมาสิ ก่อนจะไปนรกหาอาหารก่อน เดี๋ยวบอกไอ้เจ้า เค ที พี ก่อน จะไป นรก เอา ช่อง คิว ซี วาย ที อ๋อ คิว ซี YouTube ใช่ไหม เอาอาหาร ไป ด้วย ก็จะไปนรกเอาอาหารไปด้วย
What?
เดี๋ยวไปเอาอาหารแป๊บ โอ้ ข้าวโตขึ้นเยอะ
โอ้โหครับกู อ่ะอ่ะรถ
ปลูก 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 หัวรักกวน อะไร
ไอ้วะ
ลาลาลา
กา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  โอ้โหฝนตกอีกแล้ว
อะไร มีลูกธนูอยู่ยี่สิบแปด
อุ้ย อุ้ยกบก็
เดี๋ยวไปตรง Creeper Tower ว้าย
เพื่อเกิดมันไม่เข้าบ้าน
Headshot
วิ่งผีเข้ามา
ตบ
ผีผีผีวิ่
ตบ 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 โอ้ได้ potato
ง เฮ้อ วัด
ไม่มี ผมรับทำ skin สี่ ดี สวยๆ อ๋อ น่าเสียวและน่าสนแฮ่
วัดวัด
เดี๋ยววันหลังให้ไปทำเดี๋ยววันหลังให้ทำดีกว่า
วิ่ง ก็อีกแล้ว
เดี๋ยววันหลังให้ทำ skin สี่ ดี
อ่ะ เอ๊ะ
อุ้ย ไป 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 ไปเลย
โอ้โห
โอ้ creeper creeper creeper
พอมาอีกแล้วโอ้ยไปเข้าบ้าน
creeper
โอ้ยไปเข้าบ้าน
บวกกันไหม กดติดตามแล้ว คิว ซี วาย ที YouTube ใช่ไหม ไวเล็กเล็ก เฮ้ย เอา gunpowder ไอ้ไก่ เอามานะ กินแค่ไก่ ฉันไม่ได้ฆ่าเพื่อสนุก ฉันมาฆ่าเพื่ออาหาร ไปสู้กับ Wither ไก่ เอ่อ เอาจริงดิ เราไม่มีชุดเกราะ diamond นะเว้ย แล้วเราก็ไม่มีอาวุธอะไรโหดขนาดนั้น โอ้โห ไอ้นี่นี่มาถึงนี่ก็จะให้สู้กับ Wither เลย น่าดูเลเวลอะแค่หกเอง ผมมีสองร้อยหกสิบแปดคน ไม่เป็นไรครับ อ๋อ เออ ไอไออะไรนะ โอ๊กอะไรนะ โอ๊ก Channel ใช่ป่าวะ ที่มันบอกว่ามีสองร้อย sub อะไรนั่นน่ะ YouTube เอ้ย อะไรอะ ลงท้ายด้วย วาย ที อะ จี จี เค วาย ที ป่ะ โอเค โอเค นอนบ้านเห็ดก็ได้ครับ นอนบ้านเห็ดก็ได้ครับ แต่เราบอกตึงตึงดุด ก็ดีใจด้วย เออทำไมนอนแล้วตื่นมา โอ้โห อยู่นอกบ้านเลย สงสัยละเมอ
แกแก อุ้ยอุ้ย อุ้ยแกแล้ว โอ้โห
ชิด
สู้ เออก็เร็ว
เดี๋ยวไปฆ่าบอสตัวสุดท้าย ของผม คิว ซี วาย ที มีสองร้อยหกสิบแปดคน เออ นั่นแหละ นั่นแหละ โปรโมทแนวฟรีให้บ้างดิ เดี๋ยวไปกดติดตามให้ เอาไหม ชู ขอบอกก่อนเลยนะ เซิร์ฟนี้ไม่ใช่เซิร์ฟผมนะ เซิร์ฟไอเนี่ยไอไอเจ้าของเซิร์ฟเนี่ย โทษที โทษที sorry
ไอ้ป้าพวกมา
S S
ป้าดูได้แล้วพวกมา
sorry
พ่อ
ไปทำที่ขุด อ๋อ โอเค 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 ก็ได้ ก็ได้ ผมด้วย โอเค
ป้าป้า
ไม้อยู่ในตัว อ่ะเอาคืนไป ได้ที่ขุดแล้ว อาหารพร้อม
พ่อ
ไอ้คนเมื่อวันใช่ไหม ลูกหนูจะฆ่าเกือบตายจะเข้ามารุมแต่ไม่จะไม่ได้แรงมาตาย นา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 ตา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 
ตื่นมาก็เล่นเลย
ดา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  เผาแป๊บ โอเค
อย่ามือหนีมือ
ตอนนี้มีสามท่านนะฮะ ผมรับทำ skin สี่ ดี ราคาสิบ wallet ได้ skin สี่ ดี สองตัว add ไลน์มาได้ โอเคเดี๋ยว add ว่าแต่ wallet คืออะไรวะ โอ้ไอ้ควายมึงไม่รู้จัก wallet แล้วมึงจะมาเป็นนัก cast เกมได้ไงวะ อะไร ใครด่าตู กูนี่แหละ ใครวะ พ่อมึง อะไรวะ ไผ่วะ กูเล่นลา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 
ไปเปล่า
โจะโจะแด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 
ไปไปร้านยี่สิบ
ขอโอ พี ดีกว่า
นมบอกว่าด้วย
ขอ
ปล่อยมาได้เปล่าปล่อยมา
โอพี ขอออฟอะรู้จักปะออฟอะ ไม่อืม โอ้ย แม่งเล่นตุยแก ถอยกันถอยกัน แช่
วางลูกวางนะ
วางวาง ขวดมันได้เต็ม
อุ้ยชิบหายแล้วเว้ยลันโว้ยลัน ลัน เล่นด้วยจี ก่อนจะเล่นช่วยกดติดตามด้วย
ขันนักเรียนยังไม่ได้ซื้อเลยนะอีหาเดี๋ยวจะเปรี้ยงเลยนะ ผมก็ยังไม่ได้ตัดนะเร็วๆกูบอกแล้วนะวันเนี้ย
บลาบลาบลา
โอ้ช้างช้าง นู่น
ไอ้เปา
โอ้ยใครตีอุ้ยจิ๋วจิ๋วจิ๋ว
ที
มือยังใหญ่
เปา
ช้างตัวเล็ก
ไปตัดผม
มือช้างตัวเล็กวิ่ง ได้ได้ ได้ได้
ช้างมีงวงเห็นป่ะน่ะอุ้ยลูกช้าง ลูกช้างมีเว้ย เอาเอาเอา เออ เออ นี่แน่ โอ้ย
ไปล้างหน้า ถอดเสื้อ
ช้างอาบ
ตึงตึง
ที่ที่อาบน้ำป่ะช้างอาบน้ำอะไรเห็นไหมน่ะ
ตึง ตึง ตึง
ไปเลย
อายช้างดิ
ตึง
นะ
ตึงตึง ตึง ตึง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  วับ
มาถอดเสื้อ
อุ้ยมันมาแล้วไป ไปไปดิมัวรออะไรวิ่งลันโว้ยลันลัน
เบี้ยประกันเลยเดี๋ยวต้องมาจ่ายกันนะ
มันมาเปล่าโอ้โหยิงธนูสอยไปแล้วไปแล้วไปแล้วไม่อยู่แล้ว
จากพันห้ายี่ห้า กูก็ไม่ได้
ไปแล้วไปแล้วไปเร็วไปแล้ววิ่ง
ห้า
วิ่งสุดชีวิตเลยอีหนู ใช่ไหมครับ
ไอ้บีก็ยังไม่ให้
อาเคโอ
มันว่าไง
บอกตั้งแต่วันที่วันที่วันที่สิบ
ชิดู
ไอ้มีไลน์ไปให้เบอร์
มันไม่ใช่เซิร์ฟแบบนั้น อันนี้มันเป็น เซิร์ฟเพื่อน มันไม่ได้ใส่ ไอ พี มันโหลดแอปโอเมดอะไรสักอย่าง
ใส่น้องเปิดเบอร์
ใช่ไหม มันคงหาเราไม่เจอหรอกใช่ไหม เพราะฉะนั้นถ้ามันหาเราเจอเราก็จะขุด ขุด ปิด
นั่งนี่เดี๋ยวนะขา
โอ้เวนหรือวางท็อตมา
ลิงหน้าเหมือนพี่เลย แต่ว่า ลิงหน้าเหมือนไอ้พี่ ลิงมันหน้าเหมือนไอ้พี่
เพราะฉะนั้นเราจะขุดลง หนึ่งหนึ่งหนึ่งโมบาย ห้าห้าห้าวัด เราจะขุดลงไปเพื่อป้องกันไอ้เจ้า เค ที พี นะฮะ เดี๋ยว เค ที พี บอกเพื่อนเพื่อนเทปปะเนี่ย
ที่ลูกลูกมันมีผัวตำรวจอ่ะ
เราขุดมาลึกแล้วนะ แล้วก็จะขุดลงไปอีก
ตามเตี้ยเนี่ย
ทำไร ซ่อนแอบครับ ซ่อนแอบจากไอ้เจ้า KTP gamer เมื่อกี้นี้มันเพิ่งยิงธนูไล่ ไปจอชาวไล่เลย โอ้ยออกไปจากสวนของฉันเลยโว้ย เชเดบ อย่ามานะ อย่ามานะ ตกลงมานี่คือตาย ติดตามให้หน่อย โอเค เดี๋ยวติดตามให้ เดี๋ยวขอเล่นอันนี้เสร็จก่อน เดี๋ยวติดตามให้ แคปหน้าจอแป๊บ แชะ ซูเธอเปล่า N O P E นบ ขอบคุณครับ ผมติดตามให้แล้วนะ โอเค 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 ขอสักห้าสิบซับนะ ขอห้าสิบซับ เค ยู
พ่อกลับบ้านเลยวะ
สำหรับยายยาก มันก็หมดแล้ว
พ่อกลับบ้านแล้ว เหวี่ยงไม่ต้องคุยอะไรแล้ว
เค ยู ที นี่เงียบเลย โอ้แปดคนแล้ว ลองกดติดตามแล้วนะบาย